สบายดี <laughs> ได้ยังจ่าเป้กินข้าวนี่จ่าเป้ได้เนาะ
จ้าเป้ย
จ่าเป้ย
อันควายอันจำเป็นได้
จำเป็นเนาะตัวหนึ่งเนาะ
ควายเออฮีดได้
แนวนี้ได้ต้องไปเฮ็ดแล้วเนาะ
ตัวอื่นนี่เต้นนี้ก็ได้
เออแนวนั้น
มีสิบชาวล้านก็ได้
เนาะถามเบิ่งเด้อเพื่อนเพิ่นเนาะ คักเลย จะกันไว้ นี่ฝนกำลังตกได้ตอนนี้ กำลังทำแพร่ได้ เนี่ย กำลังแต่งอยู่ครัวกินหลังถ้วยหลังจาน สบายดีเด้อทุกๆคนเนาะเอามื้อนี้เฮามีโอกาสมาหมู่บ้านซองคอนเด้อทุกคนเนาะบ้านซองคอนอยู่เมืองกะลืมแขวงเซกองเด้อเนาะหมู่บ้านนี่จะเป็นหมู่บ้านชนเผ่าเกรียงเนาะเออนี่ โอ้คักหลายมีความเป็นดั้งเดิมคักแห้งนี่ เนาะเรือนซ่านบ้านซองเพิ่นนี่ เดี๋ยวมุงหญ้าเด้อนี่ เออนี่มุงหญ้างามแห้ง คักคักคัก โอ้ เนาะเป็นสูบกอกได้ส่วนหลายแถวนี่สบายดี โอ้เนาะ อันนี้เป็นชนเผ่าเกรียง สบายดีนี่ว่าได้ภาษาบ้านเฮา
ฮะ
สบายดีนี่ว่าได้ภาษาเกรียง
ภาษาเกรียง
โดยโดยโดย
สบายดีขอบใจ
อ่า
จึงไม่ใหม่
เอาคักๆได้
เออ
จึงไม่ใหม่
เออไงจึงไม่ใหม่
จึงไม่ใหม่สบายดี จึงไม่ใหม่
สบายดี
เออ
กอบเต้
ฮะ
กอบเต้
กอบเต้
เออ
เออกอบเต้สบายดี
เออ
โอ้เป็นคำศัพท์ใหม่เลยกอบเต้ เนาะกอบเต้คือสบายดีเด้อทุกคนนะเวลา ทุกคนผ่านมาเนี่ยเนาะกอบเต้เนาะเออกอบเต้สบายดีขอบใจได้สะ
ขอบใจ
เออ
สบายดี <laughs> ยากที่ไหน
เนาะเพราะว่าเป็นบ่ค่อยได้ใส่คำศัพท์แบบตัวนั้นนะนะกินข้าวได้บ่นั่นได้สะ
จ้าเป้ย
จ้าเปยเนาะเออกินข้าวกินน้ำเด้
งอยดา
งอยเด้อคือกันเนาะ
งอยดางอยดา
งอยดา
เออ
เออกินน้ำงอยดา เนาะกินข้าวนี่จ้าเป้
จ้าเป้ย
จ้าเปย นี่ส่วนลายมันใส่ใบไม้แบบใบไม้อะไรนี่เนาะ
เออใบเซยอะไร
ใบเซยได้
ป้อป้อ
ป้อโอ้
ป้อ
นี่ เนาะจะแตกต่างกับเพื่อนพี่น้องปาโกเอื้อนพี่น้องกาโดนะเนาะอันนี้เพื่อนพี่น้องเกรียงครับ
ยากหมดนะ
เออ
บ้านทุกยาก
มีความเป็นดังเดิมขนาดนี้นี่เนาะเออ เอา นี่ เออเนี่ยเพื่อนเพิ่น เนาะเลี้ยงกันเป็นแถวเลยนะ นี่น้องๆมาเห็นเฮาอยู่นี่ตื่น โอ้ยเนาะ คือว่าคักอะไรรอ เอาตอนนี้ฝนกำลังตกนะ เออคุ้ยเจ้าเนาะ เออคุ้ยก็มีลาย เอาเดี๋ยวจะพาทุกคนย่างเลาะอ้อมๆบ้านแหละ เออจ้าเป้ยจ้าเป้ยกินข้าว เออ เอา แคมลำห้วยลำน้ำเลย ชาวบ้านคนนี้ มาอาบน้ำอยู่นี้ <laughs> โอ้ขากแห้งงามแห้งทุกคนเอ้ย มีไห่มีหน้าอยู่นี่ เออ เนาะนี่อาบน้ำอาบยังสบายเลย งามแห้งอะไร อืม นี่ โอ้นี่มุงหลังคานี่ ชาวบ้านมันก็อาบน้ำอยู่นี่ ลืมมองโฮมมองป่วยเลย เออกำลังมาแต่ไห่แต่สวนนะ นี่ สิพบแล้ว <laughs> สบายดีสิไปทางไหนนั่นคิดว่าสิมาทางนี้ เออนี่กำลังมาแต่สวนแม่คนนี้ นี่ มันจะขามมาเลย เออ ขักลายขักลายทุกคนเนาะ เป็นเผ่าเกรียง บ่เคยเห็นนะ เนาะ อืม มาแต่ไห่แต่สวน อ้าว เนาะนี่ พบละ เอา เดี๋ยวจะพาทุกคนย่างขึ้นไปหลินทางเทิงเด้อ มาเบิ่งภาพบรรยากาศ อืม งามหลายงามหลายหมู่บ้านนี่ เป็นหมู่บ้านที่พิเศษเลยหลายสำหรับเรา เนาะ มีความเป็นดังเดิมเอกลักษณ์ เออ นี่ เพื่อนเพิ่น เนาะ คักเลย จะกันไว้ นี่ฝนกำลังตกได้ตอนนี้ กำลังเห็ดอยู่คั่วกินอยู่ตอนส่วนแรงส่วนง่ายได้นะ หนึ่งเข่า เอ๊ะหนึ่งเข่าแล้ว สบายดี <laughs> กำลังหนึ่งเข่าเนาะ เออเพื่อนเพิ่น กำลังแต่งอยู่คั่วกินนะ เนาะ เพราะว่าฝนกำลังตก นี่ <laughs> วันนี้ก็มีบ่หลายครอบครัวปานใด เนาะนี่ โอ้โห งามแห้งงามแห้งทุกคนเอ้ย เนาะ นี่ ส่วนแรกเขาก็สูบเกาะคือกันกับชนเผ่ากระตู้ได้ เนาะแต่ว่าตะกอกเขาก็มีความแตกต่างกันอยู่ เออ นี่ เนาะ เพื่อนเพิ่นมุงหยางาม สบายดี เนาะอันนั้นเพิ่นตำแพ้ได้ เนี่ย กำลังแต่งอยู่ครัวกินหลังถ้วยหลังจาน อืม นี่ อยู่นี่มีมีจักครอบครัวอยู่นี่นะ ฮะ เนาะประมาณสิบครอบครัวเนาะ นี่ เออ เพิ่นเอิ้นว่าเที่ยงหน้าเนาะเขาจะบ่เอิ้นว่าบ้านเด้ บ้านก็ต่างหากที่จริงบ้านคือเฮาก็ คล้ายๆคือ ง่ายบ้านนะนะ เนาะแต่ว่าเขาจะบ่เอิ้นว่าบ้าน เขาจะเอิ้นว่าเฮือนเอานะ เอออันนี้ทางเขา นี่อู้หลัง เฮือนแบบ อ่า มุงสังกะสีก็มีกู เนาะ นี่ อืม คักหลายทุกคนเลย พูน เนาะพ่อแม่เพิ่นกำลังมาแต่ไร่แต่สวนอย่างเมื่อแล้วพู เออ นี่ เอาเนาะเดี๋ยวเราจะหลอกกลับคืนเมื่ออีกแล้ว ตอนนี้เฮามาแต่เช้าแล้ว แต่สิกองแต่ว่าค่ำก่อนแล้ว เนาะฝนก็ตกเอาลิ้นอีก อย่างลุยเลย ตอนนี้ก็ฝนก็เริ่มตกบ่หยุดคือกันนะฝนตกลิ้น ดีแต่ว่าฝนตกปล่อยๆนะ เนาะอยู่นี่มีประมาณ สี่ห้าหลังคานี่แหละ เออ เนาะเขาก็อยู่กันแบบเป็นกันเองได้อยู่นี่ ม่วนแซวแซว นี่ เนาะ เพราะว่าตอนแรกเขาก็เริ่มเฮ็ดอยู่ครัวกินแล้ว นะน้องๆเพิ่นเนี่ย หน่อยๆก็ครับสูบกอกกันนะ เนาะเออ นี่ เดี๋ยวจะขึ้นไปเบิ่งว่าเพิ่นเฮ็ดหยังกินหยังเด้อยู่นี่ เอา มีคันไดหน่อยๆนี่ได้ขึ้นไป เออ นี่ สบายเด้ได้หยังจ้าเป้ได้หยังจ้าเป้ จ้าเป้กับหยัง นี่ เตียงเพิ่นนี่คักนะ เนาะ เอ้ยอยู่กันแบบม่วนๆได้นี่ สบายดี <laughs> ได้ยังจ้าเป้ กินข้าวนี่จ้าเป้ได้เนาะ
จับไป
จ้าเป้ยเอ้ยบอกผิดแหละ เนาะจ้าเป้ย มาสไลด์ก็ตามเข่าเอาอยู่นี่เนาะ เออ นี่ โอ้มันใส่ห้างต่ออีกนี่ จะมืดหน่อยนึงอาจจะบ่เห็นเนาะ เออแบบดั้งเดิมเลยแหละนี่เนาะ โอ้มีกรอบเนาะแต่ว่าต่างกันนะเนาะบางบอนนี่หน่อยเนาะ อันนี้ ประจำ ชนเผ่าคนแหละเขาจะเห็นเนาะ อันนี้ชนภาษาเกลี้ยงเนาะเฮาเนาะ
แม่น
แต่ยังจะเปย เนาะอันนี้
สุภาพ
เออ คิดว่า หมูป่าเอาแม่นเนาะ <laughs> โอ้ยขากหลายมวนหลายนี่ นี่กาหนึงนี่ เออ อยู่กันหลายคนแล้วอยู่นี่ สไลด์เพิ่นจะใส่ไฟแสงตะเวนอะไรอยู่นี่เนาะ โซลาร์เซลล์เนาะ นี่ใส่ไฟโซลาร์เซลล์เอา เออ อยู่นี่มีผู้อ้อมด้วยนะ เอาบรรยากาศนี่ งามแฮง เนาะ เออ น้อยกระสูบน้องเขาอีกเอ้ย นี่ บรรยากาศสุดยอดเลยนะ เนาะนี่ทีมงานเนาะเป็นอะไร หมอจ้าง เลาะลินมวนบ่
ม่วนหลาย
มวนเนาะงามเนาะบ้านเพิ่นเนาะ
แม่น อากาศดี
เออนี่
ถึกฝนทำเนี่ย
เนาะ วันนี้ฝนตกเลยนะเดี๋ยวนี้นะเออนี่แหละเป็นภาพบรรยากาศเนาะ เออ เอานี่แหละทุกคนเป็นภาพบรรยากาศอยู่ในหมู่บ้านเด้อเป็นอะไรเนาะเมื่อเห็น ภาพบรรยากาศความเป็นอย่างเดิมเนาะอ่า แบบวัฒนธรรมชนเผ่าเกลี้ยงอะไรเนาะอ่าชนเผ่าเกลี้ยงก็ต่างได้เตรียงเกลี้ยงก็ต่างเนาะเขาจะมีภาษาเอกลักษณ์เฉพาะเขาได้ เอาเนาะอันนี้แหละ วิถีชีวิตชนบทอยู่ในลาวเนาะความลึกลับอยู่ในประเทศลาวเราจะมีหลายวัฒนธรรมมีหลายภาษาได้ทุกคนเนาะเออ บางครั้งก็อาจจะมี เผ่าที่เขายังบ่ฮู้ก็มีเนาะบางคนอาจบ่บ่เคยฮู้บ่เคยเห็นเนาะสามารถเบิ่งวิดีโอของ FM ได้เด้อเนาะอ่าดีใจเนาะ FM ก็มีโอกาสได้มาก็ดีใจหลายได้ที่มีโอกาสได้นำเสนอเรื่องเล่าวเนาะพี่น้อง แต่ละชนเผ่าให้ทุกคนได้เบิ่งได้เห็นนะเนาะอ่าอันนี้ เนาะแล้วก็มันก็เฮ็ดให้เฮา ม่วนเนาะในการ ออกไปเห็นแนวนี้เป็นความแปลกใหม่สำหรับเฮาคือกันนี่ เออเนาะนี่ เอาเนาะ นี่ ได้ยังจับเปล ว่าได้ยังจับเป้มื้อนี้
จะเปิด
จับเป้ย <laughs> ผิดอีกแล้วได้ยังจับเป้ย
หน่อไม้อะไร
เนาะหน่อไม้เนาะเออ
เอาบังบัง
เอาว่างเนาะ
นี่เต็มเลย
หน้าตาเพิ่นนี่คือกับคนเวียดนะ เนาะ
ชนเผ่าเขานี่
เออ
บ่ว่าแต่ผู้หญิงผู้ชายงามหล่อ
เนาะเอ้ย หน้าตาคือพี่น้องเวียดนามนะ
โสดได้แล้วนะ
เนาะเออ
ไปเอา
บ่ได้บ่ได้คือกับ อ่าแตกต่างกันได้เนาะกับอันนั้นแต่ละบอนนะแล้วก็สูงเนาะ แต่พี่น้องชนเผ่ากระตู้อยากต่ำๆนะเนาะอยากต่ำเออแต่ว่าพี่น้อง
เออ
บ้านเฮามีแต่ชู
พี่น้องเฮานี่สูงได้เนาะอันนี้ชนเผ่าเกรียงเนาะเออ เนาะก็มีหลาย เนาะเออ โอ้ขากหลายทุกคนเอ้ย อืม พอดีเอามาก็บ่ถึกช่วงงานบุญเด้ เนาะถ้ามาถึกช่วงงานบุญคือสิม่วน นี่ พอเพิ่นกับเมียนี่เอาคนละอัน <laughs> เปลี่ยนกัน <laughs> เปลี่ยนกันเนาะ
เออ
เออถ้าเขาจัดงานบุญในช่วงใดบ้านเฮานี่
เดือนสิบสองมาแล้ว
เออเดือนสิบสองนี่เขาเอิ้นบุญหยัง
บุญใหญ่แล้ว
บุญใหญ่เนาะ
อืมอาป้าย
อาป้าย
อาป้าย
เออเนาะบุญอาป้าย
อาป้าย
อาป้ายเออคือบุญใหญ่
มันไปเออตักฮีด
ตาฮีดเออถ้าอยู่ทั้งอันสมวยนี่ชนเผ่าปะโกะเพิ่นสิเอิ้นว่าบุญแงะเนาะบุญงะเนาะ
อืม อืม บุญงะ
บุญงะเออ
บุญงะอันไก่ยา
เออภาษาบ้านเฮาแหละเอิ้นหยังเกาะ
ยา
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 เออนี่
เวทยาละบุญเอิญ
แวดยาอะไรบุญเอิด
เออบุญใหญ่แล้วตอนนั้นอันบุญใหญ่กินควายได้เราไอได้เออ้
เอ อ นอ โอ นอ
เออ
ตีกลองบุมบัมบัมแล้วเนาะ
แม่น
โอ้ช่วงเดือนสิบสองนี่เขาเฮ็ดแม่นบ่
<laughs> เออเฮ็ด
เออเนาะถ้ามีโอกาสเฮาสิมาลิ้นได้มาเลาะลิ้นเบิ่งเออนี่
อืม เออมาโลดแทงสบายกันมีเบอร์โทรนี่ก็ปะโลดเบอร์โทรสบายก็โทรไปโลดคักไป
เนาะ เออเนาะ เออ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  เดี๋ยวสิเอาเบอร์โทรไว้
เออ
เบอร์โทรให้ให้เพิ่นโทรหาเฮาติดต่อหาเฮา
อืม
นี่เออ มาพอถึงส่วนเขาแต่งดองคือสิขากเนาะ
อ่า
เขาแต่งดองยามใดบ้านเฮา เดือนนี้คือกันเขาก็แต่งบ่
อิงตามแล้วตอนนั้น
อิงตามเนาะ
เอออิงตามสภาพ
เออ
กรณี
เนาะ
ตามรายงานใดแล้วตอนนั้น
เออถ้าเขาแต่งดุ้งแต่งดองนี่ขาดงขาดองกับแพงบ่แถวเผ่าเฮานี่
แพงไหน
เออ
เป็น ห้าหกสิบผลซ้ำนั่น
เนาะโอ้
เออ
แพงเนาะ
คุยอีกดี
คุ้ยอีก
เออคำอีกดีเออ
ข้ามอีกปัดโธ่เนาะมันก็แล้วแหล้วซะนั่นนี่เอาบัดถ้าคนเผ่าเฮาเองกันมันสิเอากันได้ซะ
<laughs> เออใต้ ก็เอาแนวนั้นหันแล้ว
ฮะ
คอเต้นนี่แล้วคอเออ
เออติดนี่เออเว้าแพงแต่ว่าติดนี่เอา
เออเต้นนี่
เออเนาะจ่ายเอาเทื่อละหน่อยเนาะ
อันคุยอันจำเป็นได้ตัวหนึ่งอัน
จำเป็นเนาะตัวหนึ่งเนาะ
คุยเออฮีดได้
เออแนวนี้ได้ต้องไปเฮ็ดแล้วเนาะ
เออ ตัวอื่นเนี่ยเต้นนี่ก็ได้
เอ
<coughs> สำได้มีสิบชาวล้านก็ได้
อแนวนั้นเนาะเออเออ เนาะถามเบิ่งเด้อเนาะเออเพราะว่าได้ยินได้ยินเพิ่นบอกว่าผู้สาวชนเผ่าเกียงนี่งามว่าซั่นเนอะ
เต้นนี้ เออ เออ
<laughs> ตอนนี้เฮากำลังตามหาคนงามๆเด้เนาะ
อ๋อแมนมีแล้วไอ้งาม
เออเพื่อ เพื่อสิให้
อืม
อ่าทุกคนได้เบิ่งได้เห็นได้เนาะบางที่พี่น้องคนเฝ้าอ่าทั้งประเทศไทยก็อยากเบิ่งเด้อยากเห็นคือกันเนาะว่าผู้สาวชนเผ่าเกียงก็งามบ่เนาะเป็นแนวใดหน้าตาเนาะแต่ว่า
อ่า <laughs>
ผู้ชายก็จะไม่หูบห่างสูงเนาะ
แมน
เออแตกต่างกับพี่น้องกระตู้ได้พี่น้องกระตู้นี่จะต่ำเนาะ
ต่างเลย เออตาม
เออเนาะหุ่นใหญ่สูงหน้าตาแบบแบบ
เออ
แบบทั้งประเทศเวียดนามเลยได้นี่
แมน
เออนี่ เอ้ยเดี๋ยวรออีกทั้งเทิงก่อน เนาะล่มร้ายแหละหยาด เอฟ ซี เบื่อ นี่ สบายดี นี่ เพื่อนไม่เท่าเลย เออ นี่ ใช้รถนี่ โอ้สิไปไสเลยนี่นะ เอาเอาระวังเด้อ โอ้ตอนนั้นก็ใส่รถไถนะ นี่ สิไปไส นี่นางหน่อยนี่ เออได้ทงยางเสือนี่ มีดนี่ เกือบมันตีรถเด้ เออสบายดี มาแต่ไส
อาบน้ำ
เออแข็งแห้งแข็งแห้ง เนาะโอ้มาเบิ่งเลาะลินหมู่บ้านเฮือนงามหลาย อันนี้เพิ่นเอิ้นเถียงนาเนาะเออ เออเถียงนาแต่ว่า ถ้าบ้านก็ต้องย้ายมาแหละนี่อันนั้นบอนบอนเพิ่นเฮ็ด บอนเพิ่นเฮ็ดงานบุญบ่ บอนเพิ่นเฮ็ดงานบุญบ่ย้อนนะ เออยันว่าบอนเพิ่นขาควายบ่แม่นเนาะ แม่นบอนขาควายแม่นบ่ เออเขาเอิ้นลักบ้านนั่นติ นี่เนาะบอนเพิ่นจัดงานเพิ่นจะไปจัดอยู่หั่นแหละ โอ้โหเนาะทุกคนเลยนี่ โอ้คักหลายคักหลาย นี่ เอาวิถีชีวิตในแต่ละท้องถิ่น แต่ละเขตแต่ละ วัฒนธรรมก็แตกต่างกันได้ทุกคนเลยเออ นี่แหละ กำลังถามเพิ่นได้เพราะว่าเฮา
บ่แม่นกระตู้
เฮาอยากรู้เฮาบ่เข้าใจเนาะ
ไอ้พ่อหันกระตู้ได้บ่แม่นแงะได้
เพราะว่า
เออ
เออนับแต่กระดอหันกระดอมานี้
เพราะว่า
โดยบ่
เออ
บางคนเพิ่นเอิ้นว่าเป็นเผ่าแงะหรือว่าเกรียงนะแต่ว่าเพิ่นกำลังอธิบายตอนนี้ว่า อ่าแยกออกเป็นสองเพิ่นว่าได้แยกออกเป็นเกรียงกับ อัน แงะนี่ต่างกันได้เพิ่นว่าเนาะเออเพราะว่าจะมีคำศัพท์บางคำศัพท์เนาะ
ต่างแล้วเออ เออแม่
ยกตัวอย่างคือหมูนี่เนาะ
เออ
อ่าคือเกียงนี่บ้านเฮานี่ว่าแนวใดหมูนี่
เออ หมูนี่หมูนี่บ่
เออ
หมูในบ้านเฮานี่โอ๊ก
โอ๊กเนาะเออแต่ว่าอัน
เออ จุนั่นหันอีก
อีกเนาะเออ
เออ
เด้ต่างกันเนาะเออ
เออต่าง
เนาะเออ
น้ำในน้ำกินเนี่ยเฮานี่เอิ้น ดา
ดา
จุนั่นเด้อ
เด้อเนาะเออ
เด้องอย
เด้องอยเนาะเออ
อีเนี่ยดาดางอย
เนาะดางอยเออเป็นคล้ายๆคือภาษาเวียดเนาะ
เออเผาจุชุมนี้คือกันดาคือกัน
อืมดาคือกันเนาะ
แม่นเด้อดา
เด้อดา
เด้อ
แม่นเด้อ
เออเนาะ เนาะนี่ เพื่อนเพิ่น เอ้า พักกันเห็ดหยังเมื่อกี้เนี่ยตัดมะกล้วยวะ เพียนตัดมะกล้วยไปใช่แหละ เออน้องเพิ่นไปตัดมะกล้วยนี่ นี่มะกล้วยภาษาบ้านเฮาว่าหยังมะกล้วยนี่
ปรีด
ปรีด เออภาษาเกรียงว่าปรีดนี่ ตัดให้เจ้าวะ
บ่
<laughs> คิดว่าตัดให้เจ้ายอกยอก เนาะมะกล้วยนะปรีดเนินเออน้องเพิ่นนี่
อันนี้ภาษาเฮาเดี๋ยวนะ
เวง
นั่น
ภาษาเฮาเอิ้นได้นี่เวง
เวง
เอา
โอ้ภาษาเฮาเอิ้นอนวด
อุตส่าห์ไปตัดมะกล้วยนี่ฮะ
แม่น
เออ
เอาให้แม่อีก
เออ
น้องเพิ่นเอาให้แม่อีกตัวนี้ โอ้
อันนี้ผู้สาวเด้เห็นป่ะ ผู้สาวว่ะ ผู้สาวว่ะเนี่ย
แม่นผู้สาว
เอ อ
กินข้าวบ่น้อง
น่า
บ่เอิ้นไอกินข้าวเลยบ่
ผู้สาวเผาเผาเกียงเด้อผมพามาเบิ่งผู้สาวเผาเกียง
ใช่เพิ่นบ่ได้กินข้าวบ่
เออ เอาไปใช้แล้วมานี่มึงดู
เอ้ยเนาะผู้สาวอายๆแน่จักหน่อย
งาม เออเนาะทุกคน นี่ พี่น้องชนเผ่าเกลี้ยงเฮานี่นะเพิ่นเว้าภาษาปะโกะหรือกะโดได้ได้
เนาะเป็น
เออเกลี้ยง
เออนี่เกลี้ยง
เกลี้ยงเนาะเออขอโทษเด้อที่เว้าเสียงบ่ถึกนะเพราะว่า มันออกหันลิ้นนะนะเนาะค่อนข้างยากหน่อยนึงนะ
เราแบบภาษาอังกฤษ
เออเนาะ <laughs> นี่เพิ่นเว้าได้หลายภาษาได้เนาะแต่ว่าชนเผ่าอื่นเนี่ยนะจะบ่ฮู้ภาษาเพิ่นได้เนาะแต่ว่าเพิ่นนี่ฮู้หลาย เนาะฮู้ภาษาเผ่าอื่นได้ เออนี่ เบาคมนี่เพิ่นเว้าเข้าใจกันอยู่ บางภาษาเพิ่นเว้ากันได้ ตอนนี้เขากำลังจะเมื่อบ้านเมื่อบ้านเพราะว่าอีกบ้านหนึ่งของเขา อืม เอานี่แหละทุกคนเป็นภาพบรรยากาศเด้อเนาะสำหรับวิดีโอนี่เฮาก็บ่มีหยังหลายแต่เฮาก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนเด้อเนาะบ๊ายบายขอบใจหลายๆติดตามวิดีโอของ FM วิถีไทยบ้านเนาะทุกคนเห็นวิดีโอก็อย่าลืมที่จะกดกระดิ่งติดตามเนาะขอเป็นกำลังใจให้ FM ในการทำคลิปต่อไปให้ทุกคนได้เบิ่งได้เห็นเนาะและเพื่อทุกคนจะบ่ได้พลาดในการเบิ่งเรื่องเล่าววิถีชนเผ่าแต่ละชนเผ่าอยู่ในลาวเฮาเนาะอ่าอยู่ในกะลืมเด้อเนาะนี่แหละเป็นภาพบรรยากาศอยู่ในกะลืมเนาะอ่าแล้วเฮายังมี อี พี ต่อไปอีกที่จะให้ทุกคนได้เบิ่งอยู่แถวกะลืมเนาะอ่านี่แหละ ภาพบรรยากาศอยู่ในกะลืม เดินทางเขาเมืองกะลืมไปได้อ เออ ไปปะตอนขนาดไหนล่ะสิแวะมาเป็นใหม่เด้อ เอาไปก่อนเด้อวันนี้เด้อ ฮะดีมีแห้งเด้อ ไปฟังกันละ